สวัสดีครับ วันนี้เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับ พามาชมวิลล่าริมอ่า lake เล็กๆนะครับ แล้วก็ติดกับต้นก้ามปูด้านหลังก็คือ นี่ครับเขาใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ หลังนี้นะครับมี สองห้องนอนนะครับ แล้วก็เป็น option เสริมก็คือบวกได้อีกหนึ่งห้องนอนเล็กนะครับ นี่ครับให้ดูตรงนี้ก็คือจะเป็นที่นั่งเล่นรอบๆนี่ครับบริเวณตรงนี้ข้างหน้าที่เราเห็นก็คือจะใกล้ ถนนธนรัตน์แล้วก็ใกล้คีรีมายามากครับ ตรงนี้ต้นก้ามปูข้างล่างบริเวณที่นั่งเล่นเยอะมาก แล้วข้างหลังผมเองก็คือเป็นสวนมะม่วง แล้วก็ติดกับเขาใหญ่เลยนะครับนี่ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนึง นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูเจาะตั้งแต่ข้างบนลงไปแล้วกันนะครับ ด้านบนนะครับลงมานะครับอ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลงมาดูโอเคตรงนี้ก็จะเป็น terrace นะครับที่ไว้ทานอาหารส่วนครัวจะอยู่ด้านล่างเดี๋ยวเราพาไปชมอีกทีนึง
ใช่ค่ะตรงนี้นะคะก็คือเอ่อก็คือจะมีพนักงานมาเสิร์ฟอาหารเช้านั่งทานตรงนี้ได้เลยที่บ้าน
นะครับ ใช่ครับแล้วก็มีถังดับเพลิงให้บริการนะครับอันนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับห้องที่หนึ่งสำหรับว่า อ่าพักได้หลังนี้จะพักได้ สี่ถึงหก ท่านตามเตียงนะครับ
หลังนี้พักได้หกท่านถึงแปดท่านนะคะ
อ่า ใช่ครับอันนี้คือห้องที่หนึ่งนะครับนี่ครับจะมีทีวีนะครับ
ใช่ค่ะ มีห้องน้ำในตัว
อ่ามีห้องน้ำในตัว
ใช่ค่ะ
มี ห้องน้ำในตัวเดี๋ยวเราให้ดูห้องน้ำนิดหนึ่งครับ
ก็จะเป็นสไตล์ loft เนอะห้องน้ำ
ใช่จะเป็นสไตล์ loft นะครับผม อ่าแล้วก็ส่วนอีกห้องหนึ่งนะครับที่บอกว่าเป็นห้องเสริมจะอยู่ติดกับห้องนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยฮะแต่ตรงนี้ต้องลูกค้าต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับแต่ตรงนี้ห้องนี้ก็ค่อนข้างดีเลยครับเนี่ยครับเปิดหน้าต่างไว้สองบานมีมุ้งลวดใครไม่ชอบแอร์หรืออยากได้รับอากาศธรรมชาติเนี่ยครับ สามารถใช้ห้องนี้ได้เลยแล้วก็มีโซฟา มีโต๊ะทำงานมีโต๊ะอเนกประสงค์ให้ท่านเลือกด้วยนะครับส่วนตรงนี้ครับจะเป็นห้องน้ำมีออกมาตรงนี้ก็ได้ ส่วนตรงนี้ครับที่เราเห็นที่ผมพาไปดูต้นก้ามปูตั้งแต่ด้านบนนะฮะตรงนี้นะครับ สามารถนั่งเล่นเป็นบริเวณของบ้านหลังนี้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนห้องนี้ก็จะออกสไตล์โมร็อกโกนิดๆนะครับสีฟ้านะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องนะครับที่เขาใหญ่ตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมใครอยากทานด้านบนแนะนำมาข้างล่างก็จะเป็นช่วงเย็นข้างบนก็จะเป็นช่วงเช้านะครับจะค่อนข้างสะดวกเลยนะครับมีไฟปิดพอตอนคืนจะเปิดไฟเป็นอย่างเงี้ยฮะ สว่างสวัยรอบต้นเลยครับเนี่ยครับเป็นไฟอย่างเงี้ยครับ อ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับข้างล่าง เนี่ยครับก่อนลงไปเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงที่นี่มีทางหนีไฟอะไรเรียบร้อยนะครับมีบอกตามแล้วก็มีอ่างล้างมือข้างบนนะครับหากใครทานอาหารนี้อยากจะล้างมือโดยที่ไม่ต้องเข้าไปให้ส่วนตัวก็มีได้บริการได้เลย
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของชั้นหนึ่งนะคะอีกหนึ่งห้องนอน
เนี่ยครับก่อนจะลงไปดูนะครับตรงนี้เราจะผ่านครัวก่อนเราจะให้ดูครัวนิดนึง ที่นี่สามารถทำอาหารได้นะครับ เนี่ยครับ
นี่ก็คือจะมีมีเตาไฟฟ้าให้ค่ะมีแก้วน้ำให้นะคะจานชามช้อนส้อมมีเครื่องปิ้งขนมปังนี่ไมโครเวฟหม้อหุงข้าว นะคะถ้าเกิดใครต้องการทำครัวแล้วก็มีอุปกรณ์ครัวให้
นะครับ
นะคะ
นี่ตรงนี้เป็นโซนซิงค์ล้างจานนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สองกัน
นี่ครับ
นี่ค่ะห้องนอนห้องที่สองนะคะก็คือจะเป็นเตียงอ่อ king size นะคะสองเตียงอันนี้ก็คือนอนได้สี่ท่าน เนอะเหมาะกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน นี่ ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ใหญ่เลยทีเดียว
และให้ดูวิวของห้องนอนนะห้องนอนวิวห้องนอนเป็นวิว
นะคะ ใช่
lake นะครับเป็นทะเลสาบ นะครับเดี๋ยวผมแตะคลิปให้ดูนี่ครับ เป็นวิวอย่างนี้เลย นะครับมีสองช่องและส่วน
นี่ แล้วก็มีในส่วนของห้องนอนห้องนี้นะคะก็คือมี facility ครบเลยมีผ้าเช็ดตัวให้ เนอะตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญห้องนี้นะคะนอกจากเป็นห้องนอนแล้วก็ยังเป็นห้องนั่งเล่นห้องร้องคาราโอเกะนี่ห้องคาราโอเกะนี่มีครบเลย
ถามว่าจะร้องบนที่นอนไม่ใช่นะครับเตียงตรงนี้สองตรงเตียงเนี่ยครับ ที่นอนตรงนี้ สามารถยกขึ้นได้เลย
ใช่ค่ะเราสามารถพับเก็บได้มีประมาณนี้เนาะ
เนี่ยครับ เก็บด้วยมือเนี่ยผมถือกล้องอยู่แล้วผมถือมือเดียวเนี่ย
ใช่อันนี้ก็พับเก็บแล้วก็เลื่อนเลื่อนโซฟา
พับลงไปเลย ใช่ครับ ใช่ครับเลื่อนโซฟามาแทนที่
ใช่
มาแทนที่ตรงนี้ได้เลย
ถ้าเกิดสมมติจะกลัวเตียงแบบว่าเลอะหรืออะไรอย่างนี้เนอะเราก็ยกเตียงพับเก็บเข้าไปได้
ใช่ครับ ใช่ทำได้ทั้งสองสองเตียงเลยนะครับจะนอนแล้วค่อยยกลงมาได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าต่อมาตรงนี้เป็น
เป็นห้องน้ำในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำในตัว
ใช่ครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ครับห้องน้ำโอเคตกแต่งสไตล์ loft เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราไปดู
ในส่วนของหน้า บ้านเนาะ
อ่าใช่หน้าบ้าน
มีตู้เย็นด้วยนี่ใครซื้อเครื่องดื่มมาก็คือมีตู้เย็นให้
ใช่ ใช่ครับที่นี่อาจจะไม่มีสระว่ายน้ำแต่เราพาไปดูที่แช่จากุซซี่กันนะครับ
ใช่ค่ะจุดเด่นบ้านหลังนี้ก็คือจะเป็นจากุซี่ที่เราสามารถแช่ได้ทั้งวันเลย
ใช่ครับริม
นี่ก็เป็นชานเล็กๆเนาะนั่งกินข้าวกินอาหาร นี่ค่ะ
นี่ครับตรงนี้ก็อีกมุมนิดนึงตอนนี้เตาบาร์บีคิวชั้นนอกนะครับถังขยะขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งมุมนั่งเล่นมุมอีกมุมหนึ่งแล้วก็มุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งครับ
เป็นบริเวณของหน้าบ้าน ใช่ค่ะ
อ่าให้ดู
นี่แล้วตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของจากุซี่ที่เราสามารถแช่ได้ทั้งวันหรือจะถ่ายรูปชิคๆสวยๆตรงนี้ก็ได้เนอะซึ่งมันติดกับทะเลสาบ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับใครสนใจบ้าน Cabin house สองห้องนอนนะคะ พักได้ หกถึงแปด ท่านนะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจบ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับอันนี้นิดนึงครับ ตรงนั้นเป็นเรือนเพาะชำนะครับ ไม่เกี่ยวกัน ให้ดูข้างบนบรรยากาศ นิดนึง โอเค